สวัสดีค่ะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนเมษาเนาะ เป็นเดือนของขึ้นปีใหม่ไทยด้วย แล้วก็เป็นวันสงกรานต์ หลายๆคนก็น่าจะไปเล่นน้ำเนาะ แต่เราคนหนึ่งที่ไม่เล่น เพราะหนึ่งเลย กลัวดำ แล้วคือมันเป็นอะไรที่ถ้าดำแล้วอ่ะ มันยากมากที่จะกลับมาฟื้นฟูใหม่อะไรเงี้ย อันนี้แล้วแต่ความเชื่อความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ ก็เล่นน้ำกันอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ปลอดภัยในการเล่น ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ให้ดูแลตัวเองดีๆเนาะ อย่าให้ใครแบบมาล่วงเกินเราได้ แล้วก็ส่วนผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นดื่มเหล้ากันอะไรเงี้ย ก็ระมัดระวังในการขับหรือเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นน้ำเนี่ยให้ระวังการเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกแล้วก็มีสตินะคะ ก็คลิปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการวางแผนในเดือนเมษา ก็จะมาดูว่าพี่ไพ่เนี่ยจะบอกอะไรกับเราบ้าง แต่ว่าเราจะสรุปของเดือนมีนาก่อน ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะ เราก็จะตัดคลิปแต่ละคลิปมาเข้ารวมกัน อาจจะฟังไม่ต่อเนื่องบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราอย่างที่บอกอะเราก็พูดโดยใช้ความคิดข้างในเราเนาะ เราไม่อยากจดสคริปต์แล้วก็อ่านตาม มันมองว่ามันไม่ธรรมชาติสำหรับเรา แต่บางคนอาจจะแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ต่อเนื่องเนาะ ก็เราก็พยายามทำคลิปที่ดีออกมานะ ให้ทุกคนได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติเป็นแนวทางไกด์ไลน์ของแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังบทสรุปของเดือนมีนาคมกันก่อน ของเดือนมีนาคมก่อน ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของ การทำงาน แล้วก็ มองถึงในเรื่องของการยกระดับพลังงานด้วย เราขอยกตัวอย่างของเราเนาะ เดือนที่แล้วเนี่ยเราได้มีการเริ่มทำอะไร ใหม่ๆเสริมขึ้นมา ก็จะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานเพิ่มเสริมขึ้นมาของเรา แล้วก็ ระดับพลังงานของเราอะยกระดับขึ้น อันเนี้ย ถามว่าจะรู้ได้ยังไง ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีก็ จะสงบ ในตัวเองมากขึ้น มีสติกับการใช้ชีวิต แล้วก็อาจจะมีอาการปวดหัวครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนคนจะเป็นไข้ การ ถ่ายท้อง ท้องเสียเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีการปวดหัวบ้างเล็กน้อย อันเนี้ยเป็นสัญญาณ บอกว่าเราอะ มีการเลื่อนระดับพลังงาน เดือนที่แล้วอะเรารู้สึกว่าเราอะจะ เป็น2ครั้ง ก็คือเลื่อนระดับอะ2ครั้ง ช่วงต้นเดือนกับเกือบ สิ้นเดือน อันเนี้ยมันสำหรับคนที่พัฒนาตัวเองเนาะ จะรู้ได้จากภายใน เพราะเราก็บอกเสมอว่าเราอะนั่งสมาธิปฏิบัติตัวเองเสมอ มันก็เลยเชื่อมจิตแล้วก็คุยกับภายในเสมอว่าตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเดือนที่แล้วอะมันก็ เป็นเดือนของ เราได้เข้าเส้นทางของ จักรวาล จริงๆ เพราะว่าเราได้ไกด์ไลน์มาเมื่อสิงหา66แต่ว่าเราไม่เข้าเนาะ เราก็เลยมาเข้าปีนี้ ก็เนี่ยแหละ มันก็เป็นทั้ง บททดสอบด้วยภารกิจของเราด้วย แต่ทีเนี้ย บททดสอบกับภารกิจของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือเราต้องไปคุยกับภายในนะคะ ว่าท่านต้องการให้เราไปทางไหน เพราะความสามารถแล้วก็การรับเซนส์ความรู้ของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน เราต้องไปคุยกับภายในเนาะว่าภารกิจเดี่ยวเราคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เรามีหน้าที่ทำอะไรบนโลกใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเมษาเนี่ย เราจะ เจออะไรกันบ้าง การเปิดไพ่อะมันเป็นพลังงานโดยรวม มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอะ มันขึ้นอยู่กับ พลังงานของพวกคุณด้วย แต่เราก็อธิษฐานเสมอว่าขอให้มีแต่พลังงานบวก แล้วก็พลังงานดีๆ เหมือนที่หมอกิมบอก ไพ่จะออกมาพลังเป็นงานบวก พลังงานลบ มันขึ้นอยู่กับผู้อ่านไพ่ ถ้าผู้ไพ่เป็นคนแบบไหน ไม่ใช่พูดผิด ถ้าคุณอ่านไพ่อะเป็นคนแบบไหน พลังงานของไพ่ที่สื่อออกมาก็จะเป็นพลังงานนั้น เราอธิษฐานจิตเสมอว่าขอให้มีแต่พลังงานบวก guideline ให้ชัดเจนและแม่นยำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เมษาเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาดูครึ่งเดือนแรกเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างเม็ดเงินอะไรอย่างเงี้ย มองดูว่า จะได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือในเรื่องของงานเนาะ อาจจะมีความ ขัดแย้งไม่ลงรอยกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็ สามารถคลี่คลายปัญหาเหล่านั้นได้เนาะ ถ้าตัวเราเนี่ยมองในด้านบวกอะคือไม่เอาอัตตาตัวตน ไม่ยึดมั่น ไม่มีอีโก้ ไม่มองว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ให้เกียรติแล้วก็เคารพ คนอื่นเนี่ย เรามองว่า จะประสบความสำเร็จในตรงนี้เนาะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการ ให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันนะ แล้วก็ มันจะได้มีการตัดสินใจ อะไรบางอย่าง แต่มองดูแล้วว่า การตัดสินใจครั้งเนี้ยมันเป็นการ เปลี่ยนแปลง ชีวิตของ ใครหลายๆคนอย่างกระทันหัน มองดูว่า จะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของเงิน มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเนาะ แล้วก็มองว่า เพื่อนๆเนี่ยมีความสามารถ มีความ อดทน มีความขยัน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเด็ดเดี่ยว มันก็เลยประสบความสำเร็จ ในเรื่องของเงิน มองดูว่า เป็นเพราะ เพื่อนๆเนี่ยมี ความยุติธรรมให้กับตัวเอง แล้วก็ทุกๆสรรพสิ่ง ก็เหมือนกับว่า เชื่อมั่นในสิ่งที่ดี เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำว่ามัน เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มองดูว่าจะได้รับชัยชนะเนาะ คือจะได้รับความสำเร็จกับสิ่งที่ได้ทำลงไปเนี่ย มันอาจจะมีความรู้สึกที่กังวลไม่แน่ใจ แต่ คุณเนี่ยก็จะกลับมาอยู่กับตัวเอง การนั่งสมาธิ อะไรอย่างเงี้ย รอคอย สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา อย่างกรณีของคนที่มีปัญหาเรื่องงานหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย งาน หรือเพิ่ม เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย มองดูแล้วว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเนาะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ จิตใจดีมีเมตตานะ ไม่ได้มองว่าเขาจะมาหวังผลประโยชน์จากอะไร เพื่อนๆเลย แล้ว มองดูว่า พลังงานของต้นเดือนเมษาเนี่ย เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียวเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียว แล้วก็จะได้รับ สิ่งนี้อย่างแน่นอน คือจะได้รับผลผลิต ที่ได้ตั้งใจลงมือทำไปเนี่ยคือจะได้รับแน่ๆขอให้กลับมาอยู่กับตัวเอง อดทน นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้การนั่งสมาธิก็เป็นการ ฝึกจิต ความอดทน อะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่เราบอกกันมันเป็นพลังงานที่สามารถดึงดูด สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาหาตัวเรา ด้วยเช่นกัน ครึ่งเดือนแรก ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงาน เดี๋ยวเรามาต่อกันของครึ่งเดือนหลังเนาะว่าจะ พูดในเรื่องของอะไร ครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็รู้สึกจะเป็นในเรื่องของ ความรัก เรื่องครอบครัวเนาะการสร้างครอบครัวก็ได้ เรามองว่า คนที่ กำลัง ตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ครอบครัวความรักหรือการงานเนี่ยมองว่าจะ มีความ ชัดเจนโดดเด่นมีความสุขกับสิ่งนั้นเนาะแต่มองดูแล้วเป็นเรื่องของความรัก มันจะมีคนมาหยิบยื่น สิ่งดีๆให้ แล้วมองว่า เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่าน ประทานมาให้เลย เป็นความรักที่ เท่าเทียมกัน ความรักที่สมบูรณ์ ความรักที่ เสมอภาค ไม่มี toxic ใดๆเลย เพราะว่ารักครั้งเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้เนาะ อยากให้เพื่อนๆอะตัดสินใจ กับความรัก หรือความเจ็บปวดในครั้งเก่าๆ ในครั้งก่อนอะ คือ ไม่ต้อง คิดมากว่า ความรักครั้งเนี้ยมันจะเป็นเหมือนครั้งเก่าไหมนะ หรือ คนคนนี้เข้ามาเขาจะหวังอะไรจากเราไหม อะไรอย่างเงี้ย คือให้ตัดปัญหานั้นไปเลย เพราะว่าสิ่งเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ท่านส่งมาให้เรา ท่านบอกเลยว่าคนเนี้ยคือ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ คู่ควรเหมาะสมกันมากที่สุด ตอนนี้พลังงานอะ เรามองว่ามันได้แล้ว มันก็เหมือนกับ การเริ่มต้นของปีใหม่ไทยเนาะ อันนี้ตามความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เรามองอย่างนั้นนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้รับความยุติธรรม เรามองดูว่าไพ่สองสำรับ ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังอะออกมาคล้ายๆกัน มันก็จะมีไพ่ เด็กถือดาบ Justice แล้วก็ Hermit Hermit อะตำแหน่งตรงเดียวตรงกันเลย ก็ ยืนยันแล้วเนาะว่า ให้มีสติ อยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง มีสมาธิ แล้วก็ปฏิบัติ อยู่สม่ำเสมอเนาะ ไอ้เรื่องความกังวลใดๆเนี่ย เราจะเดินออกมาจาก สิ่งเหล่านั้นได้ เราจะตัดปัญหาอันนั้นได้ อย่างง่ายดาย แล้วเราจะมีความ โดดเด่นมั่งคั่งในตัวเอง มีความสุขกับการใช้ชีวิต ก็ สรุปเนาะ เดือนเนี้ยหลักๆเลยอะต้องมีสติ อยู่กับตัวเองให้มากๆ อย่าคิดเล็กคิดน้อย คิดให้มันเยอะๆ มองคนอื่นเมตตาเขา เหมือนที่เราเมตตาตัวเองนะ คือโลกใบเนี้ย เราเข้าใจว่า ถ้าไม่แข่งขันเราก็ไม่ได้ถูกไหม แต่ถ้าเราเมตตาเขาอะเราโคตรได้เลย เราต้องมีความเมตตาจริงใจมีน้ำใจให้กับผู้อื่น ถึงเขาจะ ทำตัวไม่น่ารักกับเราอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งอะเขาจะเปลี่ยน ให้เราได้ อันเนี้ยมองในเรื่องของการงานเนาะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักอะ อันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านส่งมาให้แล้ว ยังไงคุณก็ต้องรับ มันเหมือนเป็นช่วง ไฟบังคับอะ คือถ้าไม่เอาเธอก็โสดไปตลอดชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย เรามองดูนะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าบางคนกลัวในเรื่องของความรักครั้งเก่าเนาะ ให้ตัดออกไปซะ เพราะคนเนี้ยเป็นคนที่ดี คนที่ใช่ เหมาะสมคู่ควร คนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เหมือนกับคนเก่าๆแน่นอน อย่าเอาพลังงานเก่าๆมาตัดสินกับคนใหม่ เพราะมันจะทำให้คุณพลาดกับคนใหม่ๆ เชื่อมั่นกับตัวเอง เชื่อมั่นต่อจักรวาล แล้ว สิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาเราแน่นอน ก็คลิปเนี่ยเราไม่พูดเยอะเนาะ เราก็เอาพูดแบบ คร่าวๆจับใจความได้ ก็ลองเอาไป ปรับใช้ แต่ละอย่างใน แต่ละคนดูเนาะ ว่ามันสมเหตุสมผลไหม มันใช่ไหม หรือจะเอาไปเสริมตามความ เชื่อในเซนส์ของเราก็ได้ไม่ว่ากัน เราก็ออกมาพูดเป็นคร่าวๆเล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวม เดี๋ยวเราให้พี่ไพ่แนะนำเนาะว่า สรุปแล้วเดือนเนี้ย จะยังไงให้ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็จะแนะนำขึ้นมานิดหน่อยเนาะ <coughs> อยากให้ทุกคนเนี่ย นึกถึงในเรื่องของการทำงานให้มากๆ ตั้งใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแน่วแน่กับ สิ่งที่ทำเนาะ เพราะว่า แสงสว่างอะ มันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ยังไงซะก็จะได้รับความยุติธรรม กับสิ่งสิ่งนั้นแน่นอน มองดูแล้วอะ เน้นในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรักอะ คือยังไงก็ได้แน่นอน แต่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านมองดูแล้วอะ คือเป็นเรื่องของงาน อาจจะมีความเหนื่อยล้าท้อใจเนาะ จนทำให้พลังงาน drop แล้วก็ ส่งผล ให้เราไม่ได้เจอกับ คู่ที่แท้จริงสักทีเนาะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างสนามพลังงานให้เสถียรและคงที่ มีความเป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่น กับตัวเอง เชื่อมั่นต่อความยุติธรรม เชื่อมั่นต่อจักรวาล สิ่งใดที่ทำลงไปเนี่ย ไม่ว่าจะ มากจะน้อยเนาะ ให้ตั้งใจและลงมือทำจะได้รับชัยชนะ อย่างแน่นอน แล้วคุณจะมีความพราวในตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่ทำอย่างแน่นอน คุณจะได้ ให้คนอื่นเห็นว่าคุณก็มีความสามารถนะ คุณก็มีความอดทนนะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะไม่โดดเด่นเท่าคนอื่น แต่คุณจะ แสดง พรสวรรค์ที่ คนอื่นคาดไม่ถึงว่าคุณทำได้อะ อันเนี้ยเป็นคำแนะนำเนาะ เหมือนให้กำลังใจแล้วก็เตือนสติ ให้เชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอ แล้วเราก็ได้เปิดไพ่ Rose Oracle เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่า พี่โรสเนี่ยเขาจะสื่ออะไรถึงเรา มันก็จะเป็นการ guideline แนะนำในเรื่องของการปฏิบัติ ทางด้านจิตวิญญาณซะส่วนใหญ่ ก็อยากให้เราทุกคนเนี่ย เชื่อมจิต รวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ธรรมชาติจะ บำบัดเรา ให้มีความสงบ มีแต่พลังงานบวก หรือการ ฟังธรรมะ มันก็คือธรรมชาติเหมือนกันนะ แล้วก็การนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ย อันเนี้ยมันคือ ธรรมชาติ บำบัด มันจะให้ คือทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็เป็นการสร้างสนามพลังงานเนี่ยให้สูงขึ้น ไม่ให้พลังงานเรา drop เพราะว่าสิ่งที่ เราได้ กำลังจะได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับสนามพลังงานของเราด้วยนะคะ เราถึงได้บอกว่า ให้ทำพลังงานให้เสถียรคงที่เสมอ แล้วพรที่ขอไป การเปิดไพ่ไกด์ไลน์ต่างๆเนี่ย มันก็จะสัมฤทธิ์ผล เนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะ แล้วก็ อีก2ใบก็จะพูดถึง การเข้าเชื่อมจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติสร้างความ สมดุล ให้กับตัวเอง แล้วก็ เป็นการสร้างความสมดุล ธรรมชาติ ก็สิ่งเหล่านี้ ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของ การสร้างความสมดุลปรับพลังงาน ให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ สรรพสัตว์ เพราะเราเคยบอกว่า เวลาที่ได้อยู่กับสัตว์หรือธรรมชาติเนี่ย พลังงานเราจะยกระดับขึ้น เพราะ พลังงานของธรรมชาติและสรรพสัตว์เนี่ย เขาจะมีแต่พลังงานบวกเนาะ ก็ลองดูคลิปที่ มีสัตว์เลี้ยง แล้วก็สรรพสัตว์อะไรก็ได้อะ ที่เราดูแล้วแบบเราสนุก เรามีความสุขอะ เราจะได้รับพลังงานเหล่านั้นมา แล้วก็การอยู่กับธรรมชาติ นั่งสมาธิใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เป็น สิ่งที่ยกระดับพลังงานของเราเหมือนกัน หลักๆอะให้เรานั่งสมาธิอยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสรรพสัตว์ คิดดีทำดีพูดดี คลิปนี้ก็ มีประมาณเท่านี้เนาะ ก็ ลองเอาไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตดู ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุข ยกระดับพลังงานของตัวเองให้ เสถียรและคงที่ แล้วก็เพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆ มีแต่พลังงานบวกพลังงานความสุข แล้วก็ส่งให้กับคนรอบข้างเนาะ ให้เขาได้ตื่นรู้เหมือนที่เราได้ตื่นเช่นกัน คลิปนี้ก็เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามแล้วก็รับฟังรับชม แล้วก็ ให้เราเนี่ยได้มอบ พลังงานดีๆ ให้องค์ความรู้บ้าง เล็กน้อย ใครที่อยากจะสอบถามปรึกษาพูดคุย แล้วก็เช็คค่าพลังงานเนี่ย เราช่วยคุณได้ เราไม่ได้คิด ค่าดูหรือว่าอะไรเนาะ เรา บอกทุกคนแล้วว่า จุดประสงค์ของเราต้องการให้ทุกคนยกระดับพลังงาน แล้วก็ สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง ใครมีปัญหา อะไรเรื่อง การปฏิบัติเนี่ย ปรึกษาเราได้ เรายินดีให้คำแนะนำ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ